วันนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่กวานพะเยานะคะ เราจะมาสอบถามแม่ค้าและนักท่องเที่ยวว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับกวานพะเยา คิดยังไงถึงมาเที่ยวที่กวานพะเยา มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออก็พอดีแวะมาเที่ยวครับ มาเที่ยวไหว้วัดด้วยครับ มาเที่ยววัดครับ มาไหว้พระ
วัดติโลกอารามกลางน้ำนี่ใช่ไหมคะ
ครับผม พอดีเห็นว่าสวยดีครับ ก็เลยจะมาลองไหว้ดูครับ มาเที่ยวมากับแฟนครับ
คิดยังไงถึงมาเที่ยวที่พะเยาคะแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
เอาสั้นๆเลยนะครับ ที่ว่าคิดยังไงมาเที่ยวกับพะเยา เพราะว่าอยากมาดูสถานที่โบราณแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่ของจังหวัดพะเยานะครับ ความรู้สึกที่อยากมาเที่ยวกวานพะเยาก็คือ มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งน้ำมันรู้สึกสบายใจครับผม แล้วก็ดีใจที่ได้มาจังหวัดพะเยาครับ
การค้าขายในช่วงฤดูฝนเป็นยังไงบ้างคะ
ขายไม่ค่อยดีเนาะขายไม่ค่อยดีแล้วก็เงินทองก็หายากอย่างเนี้ย
นักท่องเที่ยว
คนท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีจ้ะไม่มีเยอะมีน้อย จ้ะ
การค้าขายในช่วงหน้าฝนเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงหน้าฝนนี่ก็แย่หน่อยนะ ไม่มีคนเที่ยว ฝนตกเขาก็ไม่ได้ขาย ค่ะ
ช่วงถ้าถ้าเปรียบเทียบช่วงนี้กับช่วงเทศกาลนี่แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างมากเลย ถ้าว่าเทศกาลจะขายดีหน่อย พอ ช่วงนี้ฝนมันตกก็ไม่ค่อยได้ขาย ค่ะ แม่ค้าก็ค่อย ๆ หาไปเรื่อย บางคนมี บางทีมาก็ไม่ซื้อ อะไรเงี้ย มาเที่ยวกันเฉย ๆ เดินกันเที่ยวดูอะไรต่ออะไรเขา เขาก็ไม่ซื้อของเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันคน เขา แบบว่า ด ช่วงนี้ลูกเต้าเขาเข้าเรียนเนาะ เงินทองเขาก็ไม่ค่อยมีมาเที่ยวกันเนาะ ไม่มีคนเที่ยว